ไม่เฉลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวครูเฉลยนักเรียนดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง they study ประธานเป็น they ประธานเป็น they กริยาจะใช้รูปเดิมนะคะ แต่ข้างหลังเนี่ย พอมาเป็นประธานเป็น he ปุ๊บ ตรงนี้ study ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ อันนี้ของครูมันเขียนลงไม่ได้ นักเรียนเขียนตามที่ครูบอกเลยนะคะ ก็จะเป็น S T U D แล้วก็เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es ต่อมาข้อสอง ต่อมาข้อสอง Tom and Tim ต่อมาข้อสอง Tom and Tim รวมกันก็คือสองคนมากกว่าหนึ่งคนเห็นไหมอ่าแล้วข้างหลังเนี่ย ข้างหลังประธานเป็นเจม ข้างหลังบอกว่าเจม play ประธานเป็นเจม เจมเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาเติม s แต่พอมาเป็นข้างหน้ารวมกันมากกว่าหนึ่งคน กริยา play เอากริยาตัวนี้เอา play ตรงนี้มาเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องเติม s แต่ไม่ต้องเติม s นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น p l a y นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น p l a y ใช้รูปเดิมเลย เพราะว่าตรงนี้ประธานมากกว่าหนึ่งคนจะใช้ play รูปเดิมนะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ ต่อมาข้อสาม my friend goes my friend go my friend เพื่อนของฉันอันนี้กล่าวถึงเพื่อนหนึ่งคนกริยา go ลงท้ายด้วย o เติม es ต่อมาประธานกำหนด she มาให้ ประธานประธานกำหนด she มาให้ เพราะฉะนั้นกริยา go ก็เติม es เหมือนกัน ดังนั้นข้อสามตรงนี้ตอนนี้ก็ใช้เป็น goes เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ใช้เป็น goes เหมือนกันนะคะ goes ตัวนี้นะคะ ใช้เหมือนกันนะคะ goes goes นะคะ ใช้เหมือนกัน อ่าต่อมาข้อสี่นะคะ ต่อมาข้อสี่ the children cry children ก็คือหมายถึงเด็กๆ เด็กๆร้องไห้ อ่า her son ก็คือลูกชายของเธอ ลูกชายของเธอ เพราะฉะนั้น อ่า ในเมื่อกล่าวถึงลูกชาย ลูกชายมีหนึ่งคน กริยา cry ทำยังไงคะ ลงท้ายด้วย y ก็คือเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า C R I แล้วเติม es นะคะ เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es ก็จะเป็น C R I E S นะคะ ข้อสี่ ข้อสี่ก็จะเป็น C R I E S นะคะ ต่อมาข้อห้า ต่อมาข้อห้า student student
จารย์ครับ
ค่ะ
พูดเสียงดังกว่านี้ได้ไหมจารย์ไม่ค่อยได้ยินหนูเปิดเสียงสุดแล้วเนี่ย
อ่า ไม่ค่อยได้ยินเหรอ อ่า โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ อ่ะ ได้ยินเพิ่มขึ้นไหม
ได้ยินแล้วครับ
อ่ะ โอเค ข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า students ประธานมากกว่า หนึ่ง คน student เติม s หมายถึงเด็กนักเรียนหลายๆ คน อ่ะ ต่อมากิริยาใช้กิริยา learn เหมือนกัน L E A R N เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวอย่างตรงนี้ประธานเป็น Annie Annie คือชื่อคน หนึ่ง คน อ่ากิริยาเลยต้องเติม s แต่พอมาเป็น student มากนักเรียนมากกว่า หนึ่ง คน กิริยา learn ตรงนี้ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า L E A R N นะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า L E A R N นะคะ L E A R N นะคะ ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะว่าประธานมากกว่า หนึ่ง คน ใช้รูปเดิมเลย L E A R N นะคะ ต่อมาข้อ หก ต่อมาข้อ หก I stay I stay เห็นไหมคะ ประธานเป็น I กิริยาใช้รูปเดิมเลย ไม่ต้องเติม s หรือ es แต่พอมาเป็นประธานเป็น she ปุ๊บ พอประธานเป็น she ปุ๊บ ประธานเป็นเอกพจน์ กิริยา stay ทำยังไงคะ หน้า y เป็นสระ หน้า y เป็นสระ ตรงนี้นักเรียนสามารถเติม s ลงไปได้เลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ข้อ หก ก็จะได้ว่า S T A Y S นะคะ S T A Y S ก็คือ stay แล้วก็เติม s ลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ เจ็ด นะคะ ต่อมาข้อ เจ็ด you wash you wash อ่ะ คุณล้างจาน คุณล้างจาน wash ตรงนี้หมายถึงล้างจานนะคะ อ่ะ ประธานเป็น you กิริยาใช้รูปเดิม แต่ตรงนี้ประธานเป็น he ดังนั้นกิริยาต้องมีการเติมอะไรคะ เติม s หรือ es เกิดขึ้น กิริยาลงท้ายด้วย sh เพราะฉะนั้นต้องเติม es นะคะ กิริยาลงท้ายด้วย sh เพราะฉะนั้นต้องเติม es เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อ เจ็ด ก็จะได้ว่า W A S H แล้วเติม es นะคะ W A S H แล้วเติม es ต่อมาข้อ แปด ต่อมาข้อ แปด Mary washes เห็นไหม Mary washes Mary เป็นชื่อคนหนึ่งคน กิริยา wash ตรงนี้ลงท้ายด้วย ch เห็นไหมคะ เติม es ต่อมาข้างหลังประธานเป็น I กำหนดประธาน I มาให้ ดังนั้นพอกำหนด I มาให้กิริยา wash ตรงนี้ต้องทำอะไรกับมันไหมคะ ไม่ต้องเลยนะคะ กิริยา wash ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ก็จะได้ว่า W A T C H นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า W A T C H นะคะ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ตัด E S ทิ้งนะคะ ก็จะได้ว่า W A T C H นะคะ W A T C H ต่อมาข้อ เก้า ต่อมาข้อ เก้า Mom and Dad แม่และพ่อ Mom and Dad แม่และพ่อ ตรงนี้ ประธาน ประธานตรงนี้มากกว่าหนึ่งคนเห็นไหมคะ Mom และพ่อก็คือแม่และพ่อรวมกันก็คือสองคนละ อ่า ต่อมากริยาก็คือคำว่า carry อ่า แต่ตัวอย่างตรงนี้ ประธานก็คือ Joy Joy เป็นชื่อคนหนึ่งคน เพราะฉะนั้น carry เรามีการเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es เกิดขึ้น แต่พอข้างหน้าปุ๊บ พอข้างหน้าเราใช้ประธานมากกว่าหนึ่ง มีทั้งแม่และพ่อเลยก็คือมากกว่าหนึ่งคน เพราะฉะนั้น carry ตรงนี้ใช้รูปเดิมนะคะ ก็จะเป็น C A R R Y ข้อ เก้า วันนี้ก็จะเป็น C A R R Y นะคะ C A R R Y ใช้รูปเดิมเลยนะคะ C A R R Y ต่อมาข้อ สิบ ต่อมาข้อ สิบ นะคะ ต่อมาข้อ สิบ ประธานกำหนดจอนมาให้ จอนเป็นชื่อคนเอกพจน์หนึ่งคน อ่า กิริยาคือคำว่า swim นะคะ กิริยาคือคำว่า swim ตัวนี้ swim หมายถึงว่ายน้ำ อ่า ตัวอย่าง ประธานกำหนด they ถ้าประธานเป็น they กิริยาใช้รูปเดิมเห็นไหมคะ ถ้าประธานเป็น they กิริยาใช้รูปเดิมไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย แต่พอมันไปข้างหน้าปุ๊บ กล่าวถึงจอน จอนเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น swim ต้องทำอะไรกับมันเติม s ลงไปนั่นเอง ตรงนี้ก็จะได้ว่า S W I M แล้วก็เติม s ลงไปนะคะ ก็จะได้ว่า S W I M S นะคะ S W I M S ทันอยู่เนาะ ต่อมานะคะ บัตรกิจกรรมที่สอง อันนี้คืองานล่าสุดนะคะ บัตรกิจกรรมที่สอง อันนี้คืองานล่าสุดที่ครูอัดคลิปให้นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดตรงนี้ แล้วก็ให้ส่งครูในคลาสรูม จำได้ไหม อ่า อันนี้ครูมีการอัดคลิปให้แล้ว เดี๋ยวนี้ครูเฉลยให้เลยนะคะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง the earth the earth เป็นเอกพจน์ กิริยา move ตรงนี้ กิริยา move ตรงนี้ต้องเติม s นะคะ กิริยา move ตรงนี้ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า M O V E S นะคะ M O V E S นะคะ move เติม s นะคะ M O V E S นะคะ ต่อมาข้อสอง ต่อมาข้อสอง I often I often go ประธานเป็น I กิริยาใช้รูปเดิมนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย ตรงนี้ก็จะได้ว่า I often go go ใช้รูปเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็ใส่ go ไปเหมือนเดิมเลย go go เหมือนเดิม ก็จะเป็น I often go to the movie with my dad ต่อมาข้อ สาม นะคะ ต่อมาข้อ สาม my family my family กล่าวถึงครอบครัว หนึ่ง ครอบครัว เพราะฉะนั้นกริยา come ตรงนี้เติม s นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า C O M E S C O M E S นะคะ come เติม s ลงไป C O M E S ต่อมาข้อ สี่ ต่อมาข้อ สี่ Sam and Tom มากกว่า หนึ่ง คนแล้วเห็นไหม Sam and Tom มากกว่า หนึ่ง คนรวมกัน สอง คน Always play กริยา play ตรงนี้ต้องทำอะไรกับมันไหม ในเมื่อประธานมากกว่า หนึ่ง คน กริยา play ใช้รูปเดิมเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้นักเรียนก็เขียน P L A Y ลงไปเลย P L A Y ลงไปเลย ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะว่าประธานมากกว่า หนึ่ง คน ตรงนี้ก็จะใส่ P L A Y ลงไปเลยนะคะ ต่อมาข้อ ห้า ต่อมาข้อ ห้า my mom my mom แม่ของฉัน หนึ่งคน กล่าวถึงแม่หนึ่งคน แม่ของเรามีคนเดียว เพราะฉะนั้นกริยา go ต้องทำอะไรคะ ลงท้ายด้วย o กริยา go เติม es นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็จะใส่ go แล้วก็เติม es นะคะ go แล้วก็เติม es go แล้วเติม es ลงไปนะคะ เพราะว่าแม่มีคนเดียว กริยา go เติม es ตรงนี้ก็จะใส่ goes นะคะ goes go to the market every morning ต่อมาข้อ หก Joe and Joy watch ตรงนี้กล่าวถึงโจและจอยมากกว่าหนึ่งคนแล้ว กริยา watch ต้องทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้องเลยนะคะ ใช้รูปเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น W A T C H นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น W A T C H นักเรียนก็เขียนตรงนี้ลงไปเหมือนเดิม W A T C H ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย W A T C H นะคะ ใส่ W A T C H ลงไปได้เลย ต่อมาข้อ เจ็ด นะคะ ต่อมาข้อ เจ็ด ลิซ่า ลิซ่าเป็นเอกพจน์ ลิซ่าคนเดียว ดังนั้นกริยา study ลงท้ายด้วย y ทำยังไงคะ กฎการเติม s es จำได้ไหม ถ้าเกิดกริยาที่ลงท้ายด้วย y นักเรียนต้องมีการเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ นักเรียนต้องมีการเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า s T U D I E S นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ว่า S T U D I E S นะคะ S T U D I E S ตัด y ทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม es นะคะ S T U D I E S นะคะ Study mathematics mathematics หมายถึงวิชาคณิตศาสตร์ ต่อมาข้อ แปด they tidy ต่อมาข้อ แปด they tidy พวกเขาเนี่ยเก็บห้องของพวกเขาทุกๆวันหยุด ทุกๆวันหยุดมาจากคำว่า on weekend นะคะ อันนี้ข้อ แปด ประธานกำหนด they มาให้ they they หมายถึงพวกเขา ประธานเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น tidy ต้องทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้องเลยนะคะ ใช้รูปเดิม ใช้รูปเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น T I D Y นะคะ ตรงนี้ข้อ แปด ก็จะเป็น T I D Y ใช้รูปเดิมเลยนะคะ ต่อมาข้อ เก้า ต่อมาข้อ เก้า you wash you wash wash ตรงนี้ ประธานเป็น you กริยา wash ต้องทำอะไรกับมันไหมคะ ไม่ต้องเลยนะคะ ใช้รูปเดิม ตรงนี้ก็จะเขียน W A S H ลงไปได้เลยนะคะ W A S H ลงไปได้เลย You wash your car every Sunday หมายถึงว่าคุณเนี่ยล้างรถยนต์ของคุณทุกๆวันอาทิตย์ ต่อมาข้อ สิบ ต่อมาข้อ สิบ A dog sleep sleep ตรงนี้ต้องทำยังไงคะ ในเมื่อกล่าวถึงหมาหนึ่งตัว sleep ตรงนี้ต้องเติม s นะคะ sleep ตรงนี้ต้องเติม s เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า a dog sleep ตรงนี้ก็จะเขียน S L E E P แล้วก็เติม s ลงไปนะคะ S L E E P S นะคะ on the sofa หมายถึงว่าหมาเนี่ยนอนหลับอยู่บนโซฟา sleep เติม s นะคะ sleep เติม s อ่ะ ทันอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยครูจะมีการแทรกตรงนี้เอ่อไว้ให้นักเรียนใน classroom ด้วยนะคะ ครูจะมีการแทรกตรงนี้ไว้ให้นักเรียนใน classroom ด้วยแป๊บนึงนะ ออกแล้ว